ตู้กรองแขวนที่ไม่มีกรองนอกนะครับ ถ้าเกิดว่าสั่งแบบมีชุดปั๊มจะได้ชุดปั๊มแบบนี้นะครับ แล้วก็ ชุดสายยาง ไปในกล่องด้วยเลยนะครับ ตัวชุดปั๊มเนี่ย จะเป็นมาพร้อมกับตัวข้อต่อแบบนี้ เลยนะครับ วิธีการต่อชุดปั๊มเล็ก ให้เราเอาโอลิงใส่เข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็กด กด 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 ให้โอริงยางมันอยู่ในสุด ให้สุดที่บ่าจุกเขียวเลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็เอาตัวชุดปั๊มนี้ เอามาตรงนี้ เอามาตรงนี้ เอามาใส่ที่ เอามาใส่ที่รูอิน ของเครื่องนะครับ วิธีหมุนก็คือทำเหมือนเดิม ใส่เข้าไปให้ ใส่เข้าไปตรงๆให้มันแน่นนะครับ โอเค อันนี้มันจะหมุนได้นะ แล้วก็ สายยางอีกเส้นหนึ่งก็คือต่อจุกเขียวได้เลย วิธีใส่จุกเขียวก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เอามาใส่แบบนี้แล้วก็กด โอริงเข้าไปให้สุด บ่าสีเขียวด้านใน จากนั้น หมุนเข้าไปตรงๆแบบนี้ หมุนให้แน่นเลยนะครับ แล้วทีนี้ก็เอาสายยางต่อได้เลย ตัวท่อที่มาจากปั๊มนะครับ มันจะเป็นท่อที่ใช้สำหรับดูดน้ำ คือน้ำจะเข้ามาที่ในปั๊ม เอามาดูนะ อันนี้คือท่อที่มาจากปั๊มนะครับผม จะเป็นท่อดูดน้ำ เพราะฉะนั้น อ่ะขึ้นมา แล้วก็ เราจะเอาสายยางที่มาจากปั๊มมาต่อเข้ากับตัว ชุด ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราก็ใช้เป็นขนาด สิบสอง มิลลิเมตร เราก็วัดขนาด เอาวัดความยาวสายยางให้มันพอดีกับ ในจุดที่เราจะต่อ อันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะต่อกับ อินโฟ เราจะใช้เป็นสแตนเลสหรือแก้วก็ได้นะครับ อันนี้ใช้เป็นสแตนเลสก็สวยดีนะครับ จากนั้นเราก็ ใส่แล้วก็ ล็อกให้แน่นนะครับ ตัว อินโฟ นี้ใส่สายยางเสร็จแล้ว แล้วก็เอามาจุ่มไว้ในตู้แบบนี้เลย จากนั้น อ่า นะครับ ที่ต่อมาจากรูเอาของตัวเครื่องนี้นะครับ ให้เรามาต่อที่ outflow ได้เลยครับผม แล้วเราก็ต้องเตรียมกะละมังหรือขันแบบนี้หนึ่งใบนะครับ เพราะว่าตัวปั๊มเดี๋ยวเราจะอ่าเราจะ ทำการ ลักน้ำปั๊มนะครับผม โอเค ระยะได้ คราวนี้ ที่ตัวปั๊มนะครับ ให้เราเสียบปลั๊กของปั๊มได้เลย อะแดปเตอร์จะเป็นแบบนี้นะครับ ปลั๊กนี่ผมเสียบรูไหนก็ได้เลย อันนี้เราเสียบปลั๊กของปั๊มแล้วนะครับผม เราจะทำการลักน้ำนะครับ โดยการดูดที่ รูของ outflow นี้เพื่อให้น้ำเนี่ยเข้าไป เต็มเต็มสายยางของ สายยางดูดนี้นะครับผม ถ้าแบบนี้ก็คือได้แล้วนะครับ มันจะมีระยะเวลาแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไม่ทัน ถ้ามันระยะห่างจาก ตู้มาที่กะละมังเนี่ยมันนานนะครับ เราก็ใช้กะละมังในการรอง แต่อันเนี้ยมันมันอยู่ใกล้ เพราะฉะนั้น เราก็ สามารถเอามาติดตั้งในตู้ได้เลยนะครับ โอเค ความแรงน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม อันนี้จะเป็นตู้ สิบแปด นิ้ว ตู้ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ คราวนี้เราก็เสียบปลั๊กตัวชิลเลอร์ได้เลยครับ นี่ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ